นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภาจุนทาสังกาตลาชาอนาคุตนาค สัพพภาคความทุกแห่งอินแต้มแต่งลงมาเป็นคำสอนอธิกรแห่งพระพุทธองค์ลงมาแต่ก่อนก็ยังยอมบ่ทันสุด ยังยอมบ่ทันเสียงยังยอมบ่ทันเกียงในกองบุญอันปุ่นแต่งไว้กับทั้งเทพทรกุฏนา ไหลหลากวนที่บริสุทธิ์กับทั้งเทพบุตรกับทั้งเทพดากับทั้งพญาอินทร์พญาพรหมกับทั้งพระปัจเจก กับทั้งพระกัจจายมาคุณไหลเหลือแหล่น้ำหาแม่นี่ซื้อว่าน้ำทิพย์น้ำทิพย์แม่นี่ซื้อว่าน้ำแก้ว ไหลเจ้าเจ้าไหลเข้ามาอานุมาหาแม่นี่หากประเสริฐยิ่งกว่าน้ำทั้งหลายทั้งความเป็นความตายก็พอได้ องค์พระสัพพัญญูว่าไว้ให้กูโพดคนพระโมคคัลลาอานนท์ตนเป็นลูกศิษย์พระตถาคตาองค์ เคยสำลับป่าแพ้ในที่ทั้งสี่ชมพูที่เปอเนหนตัวอุยาปูยา อาอูอีพุทธาวิสังฆังอนุมาธัมมาอิตวาสมุละมุลลังอุทธกังยังนามหาเมนี ชื่อว่าเอกาทาสามาลาปิจาหิสามาลาดวงดอกแม่นกัวนั้นแม่นเสื้อผ้าและเงินคำยอมให้เขามาจำนำจำศีลและแจงจอดขอให้ฮอดข่อยกาพ่อแม่และลุงตา แก่กว่านั้นแม่นครูบาอาจารย์กับทั้งวิมานทั้งห้าทั้งแปดอันอยู่ในเขตคุ้มแห่งเท่าพญา ยอมให้เขามาพันละนาหาคุณแม่น้ำขอให้มาซอยคำและซอยสู้ในคันธสันดาน กับทั้งวิมานผาศาสตร์ขออย่าได้ขาดแคล้วเราลืมเสียกับทั้งขวัญผัวเมียและลูกเต้า กับทั้งขวัญนอเงาและกำลำพญายมนามอันนี้ชื่อว่าน้ำเกศแก้วจุลมณีมีฤทธิแห้งนามอันนี้ชื่อว่าน้ำพระพุทธเจ้าไหลเข้ามาเป็นมรรคญาณการเขตการย่ำในมนุษย์ น้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำบริสุทธิ์ถึงอย่างน้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำพระพรหมน้ำอันนี้ชื่อว่าน้ำเกศแก้วบัวไข ภายในมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นเขาภายนอกมีท้าวพญาจักรวรรดิได้เสวยราชบ้านเมืองก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว หดพระสมพระสังฆราชสะคู่อยู่ในห้องอาหามก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว หดคนผอมเหลืองไข่ป่วยก็แม่นน้ำอันนี้แล้วหดแห่งห้องเคหังก็แม่นน้ำอันนี้แล้ว หดบอนสมสั่งเขาแพ้เล่าเหลือเหยื่อก็แม่นน้ำอันนี้แล้วหดเต้าเฮือนและเสาเล่า หดก้อนเสาและขี้ไฟก็แม่นน้ำอันนี้แล้วหดของจังไรในมนุษย์ คือว่าแก้วกุดเขานองาอันสังขยามาดเคยคุณเรามาบ่คุณ เป็นของอันบ่ประโยชน์หดแล้วลวดขึ้นมาดังเก่าเป็นเท่าเราสองที่ตามโบราณดันดาวพระเจ้าวาง สีสีสิทธิอุทธกังยังน้ำออกบ่อเมืองบนคนทั้งหลายถือเสือหูเมื่อแล้วไหลลังออกมา โอมอุอามุมามุนมาสัพพโทอาโหสิติหาสัมมันตังนิธิตัง สีสีสิทธิอุทธกังยังน้ำออกบ่อเย็นดีไหลออกมาแต่ปากลาดสีโตพานแผ้วไหลออกมาแต่ปากสร้างแก้วตัวแม่ง่วงงาม นักขียันตียาได้บกเป็นหาดยาได้ขาดเขินวังสัพพกาลังยังเต็มดีทุกเมื่อ สีสีสิทธิอุทธกังยังน้ำออกบุบ่เย็นเยื่อไหลออกมาแต่ปากเสือตัวองอาจ ไหลออกมาแต่ปากสร้างแก้วตัวแม่ง่วงงาม นักขียันตียาได้บกเป็นหาดยาได้ขาดเขินวังสัพพกาลังยังเต็มดีทุกเมื่อ สีสีสิทธิอุทธกังยังน้ำออกบ่อเย็นเยื่อไหลออกมาแต่ปากนาคาตัวแม่นักใหญ่ ไหลออกมาแต่ปากไก่แก้วตัวอยู่จอมเขาเป็นเหล่าหลวงอาโปเปียวใหญ่นักขียันตี อย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเกินวังสัพพกาลังยังเต็มดีทุกเมื่อสีสีอุตตกังยังน้ำออกบ่อซึมทราย ไหลออกมาหลายเหลือแหล่แผ่ไปหอดคอยขาพ่อแม่และลุงตานักขียันติ อย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเกินวังสัพพกาลังยังเต็มดีทุกเมื่อ อมสมเสือนน้ำไหลเลือนเหลือแผ่นธรณีสื่อวายมมานาไตไหลลัดเลี้ยวเกี่ยวขวาตีอยู่พลังพลัง ฟังเสียงน้ำไหลมาสีสัวสีสัวไหลมาทางดงดอนน้ำมาก่อนสื่อว่าพระหุนพระจุนเป็นที่ถูกต้อง ก้องปากพระขีนีปัญจักขันธานังนามอันนี้ออกมาเป็นแม่ยมมานา อาเจลาวดีมาหิงสากากรดอนแก้วแก้วคำเดียระดาสัพพภาความใสงาม อารามมาด้วยหมู่อีแขและมังกรสอนร้อนสอนร้อนด้วยหมู่มหิงสานักขลาดเหลือหลาย ไหลออกมาไหลเหลือแหล่แผ่ไปหอดพื้นจักกะละสมผู้ที่คนทั้งหลายเห็นแล้วสมซื่นละเลือนท่อละนี้ คนทั้งหลายเห็นแล้วลอยลองหาบหิวแบกเอาหนีน้ำอันนี้บ่หอนบกเป็นหาด น้ำอันนี้บ่หอนขาดแห่งได้สักยามดูวิเศษกูจักหดสงเกตเท่าพญาอินทา เท่าพญาก็จักมีสีใสงามแยงยิ้มลักกอดกิ่งเป็นมิงมเหสี กูจักอาบให้มนตีและอำมาตย์ผู้สลาดในเมืองคนกูจักอาบให้ลีพ้นและสั่งมางัวควาย ให้กวัดแกว่งในสงครามบอกกลัวขามเป็นประดุจดังสร้างสถานอุโบสถให้ปรากฏเป็นดังมาอาสาในกูจักอาบให้ภาษีขันไสและอาวุธเครื่องกุดของแข็งมานี่นินน้ำอันนี้บ่แม่นน้ำสัวน้ำใด กูหากได้มาแต่ปูสองสียืนแสนปี กูจักอาบให้คณะศรัทธาที่มาในมือนี้ขอให้มีข่อยขาแพ้เหลือหลาย มีงัวควายเกิดมาพ่อพันแม่กูจักแพ้ไปที่ผลใด ก็ให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาเพราะว่ากูได้นามไตไก่เกลา พระอินทาเนรมิตพระจิตอยู่วิวรวิวร อมพระอิศวรเธอผู้เป็นเจ้าสิไปตักเอาน้ำมโนรา มา ให้พ่อหมอรถงัวรถควายรถต่างรถมารถคนเป็นบ้าไข่ป่วยผอมเหลือง รถคนง่วงเหงาเฮานอนรถคนต้องโรคต้องอธิกรณ์ต้องคือขังขังคา รถฟดรถแป้งรถแต่งรถเต้ารถเข่าในยุงในสางรถนอนเมียบ่สมสางรถนางบ่สมสัว รถหมากรถผู้รถงูขึ้นเฮือนรถไก่เถื่อนเข้าบ้านสร้างสารนอนโกนนอนค้างซึ่งอันใดบ่ดีบ่งามไหลหลากไก่กระตากลาตี ซึ่งอันใดบ่ดีจงระงับกับหายด้วยเดชพระพุทธคุณด้วยเดชพระธรรมคุณด้วยเดชพระสังฆคุณโอมนะโมพุทธายะโอมนะโมธัมมายะโอมนะโมสังฆายะโอมหุลูหุลูสวาหายะ ตีข้องให้ในเด้อบัดนั้น ผู้ใดตีเป็น ตีไปเรื่อยๆบัดนั้น สี สี สิทธิภาพรบวรวิเศษอติเลกเตโชชัยยาตุภวังชัยยมังคลาดิเลก เอกสวัสดี ไม่ตีจงมีแก่คณะศรัทธาที่มาในมือนี้ขอให้อยู่สุขสำราญตราบต่อเท่าเทียนราคา ทั้งภรรยาและลูกเต้าขอให้ได้เป็นเจ้าใหญ่กว่าเพิ่นทั้งหลาย จงสำบายยืนยาวลำเลิศข้าแก้วเกิดกลางห้องทั้งลีพลและไผ่หน่อยอย่าได้ขาดคอยจากที่วัง ขอ ให้อายุยืนยาวบ่หน่อยขอให้ได้หอดหอยขวบเขาเน่านาน ฝูงโมสัตตุมันอย่ามาบังเบียดได้ขอให้พาแก่นไทยมาตรัสส่องพยาน จงลงมาโหมขวัญ เจ้าให้ใหญ่สูงจงลงมาจุงขวัญเจ้าให้ใหญ่กว้าง สี สีมือนี้แม่นมือดีสีสีมือนี้แม่นมือมัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าก้อนผาแอนมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าแผ่นผาจวงผาจัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเครือเขาไกลลาดมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าอากาศและตะวัน มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าพระจันทร์ใสส่องแจ้งมันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเขากวงเดินเสีย มันให้เจ้ามันยิ่งกว่าเสากีลูกสาวพญาแถนพญาพรหมฝากฟ้า มือนี้แม่นมือสง่าหมอเทาว่ามือแข็ง วันนี้เป็นวันดีวันดิถีอมุตตโชคสิทธิโยคพมมังคลา เพิ่นจักไปอาราธนาพระอาจารย์เจ้าผู้สลาดมานั่งอาจคุณขวัญ คุณขวัญขึ้นเสมอจอมผาศาสตร์คุณขวัญขึ้นเสมอหาดวังวน มือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีวันดิถีอมุตตโศกตกอันนี้แม่นตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้ว เท่าแก่เพิ่นตกแต่งแล้วจึงย่อยกมาเหียกเอาขวัญ วันนี้แม่นวันดีข่อยจึงสู่ขวัญแก้วเกิดกลางเมือง บุญเฮืองงามยิ่งย่อยทั้งหนุ่มน้อยและปานกลางทั้งสาวห้ามและเฒ่าแก่ทั้งพ่อแม่ของลูกเต้านารี ทั้งเศรษฐีและถ้วยข้าทวนนาหมู่สาวเมืองบุญเฮืองงามเลิศฟ้าขึ้นขี้ขอมาแก้วเงียกเอิ้นเอาขวัญ มาพลันเพิ่นพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมเจ้าอยู่สอนร้อนสอนร้อนขอวิงวอนก้มขาบไหวพระแก่นไทยเจ้าผู้มีบุญ มาซอยคุณซอยยอขวัญหลานเจ้า คอยจักเสินเอานางแอบใดผู้เพิ่นอยู่หอคำมาซอยคุณซอยยอขวัญหลานเจ้า สิบหมอสักดำลูกมาแต่ผู้น้อยมาซอยคุณซอยยอขวัญหลานเจ้า สิบหมอน้อยลูกมาแต่เมืองหลวงมาซอยคุณซอยยอขวัญหลานเจ้าสี่สิบหมอน้อยลูกมาแต่เมืองหลวง มา ซอยคุณซอยยอขวัญหลานเจ้าห้าสิบหมอกาลูกมาแต่ผู้หอผู้หง มา ซอยคุณซอยยอขวัญหลานเจ้าหมอคนนี้แม่นหมอหูฮา คาถาดวงนี้แม่นคาถาแต่เขาแม่นหมอเฒ่าบูฮาน เจ็ดใบย่อเพิ่นสิเอามาหนุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคุณเพิ่นสิเอามาคำเจ้าแล้วน้ำเต้าแก้วออกบ่กินเย็นก็หักเย็นดีหลี เหมือนราศีอยู่ฟากฟ้ามีข่อยขาหลวงหลายงัวควายขับคอกสร้างมาออกเมืองมัน คำตันแก้ววิเศษนอแก้วเกิดกลางเมืองคำเหลืองสีแว่นนาคนแก่กาแม่นหักหุ่นละมาน คนหานแม่นเท่าสังคีบถีบมาแก้วอ่อนเขาคุณขวัญว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นหากก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหมากปงใบก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกขิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวหากินข้าวต้มและของหวาน มากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอเฒ่าเอิ้นจอยจอยขวัญเจ้าให้เต้ามาว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญในและขวัญนอกขวัญหนวดและขวัญข้างขวัญเอวบางกลมคิ้วขวัญท้องน้อยและเห้านม ขวัญผมดำดูอาจขวัญปาดตันเจรจากะให้มาสาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
กินข้าวผีให้เจ้าหาเคี้ยวหมากผีให้เจ้าค่ายให้เจ้ามาได้ท้องเปล่าขวัญเจ้าไปเที่ยวขี้รีป่าไม้ผีจับไว้กายมาสาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปลี่อยู่เมืองผีมเหสักขีเหียกมาไว้พระแก่นไทย ข้าจักเชิญพระแก่นไทยโลกบาลทั้งเท้ามักขวานตนวิเศษมาซอยเหียกเอินเอาขวัญว่ามาเยอะคนเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าไปไกลกะให้มาขวัญไปหน้ากะให้เต้าขวัญอยู่เอาหน้าที่ทอง ขวัญไปปองเป็นเจ้าหลงไปเว้าอยู่ในดอนลมว้อยว้อยให้เจ้าเต้ายาโอเอาน้ำเขา ขวัญอยู่เล่าป่าอ้อขวัญไปพ่อให้เงินให้คำ ขวัญไปน้ำไก่ต่อขวัญไปรอเงินห้างขวัญไปทางเมืองมันขวัญเจ้าไปอยู่สั้นผาศาสดอมผีกายมาสาเมื่อนี้วันนี้ว่า มาเยอะขวัญเอ้ ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเขี้ยวกะให้มาขวัญสองตาใสสองขวัญแอกน้องตีนขากะให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญหูอยู่กับหูขวัญบุญสู้ยาหนีง่ายอย่าเปลี่ยนไปสองขาเดิน อย่ามัวเพลินอยู่น้ำป่าขวัญคิ้วและขวัญผมขวัญนมและแขนศอกอย่าได้ออกหนีไกล อย่าไปใส่ขวัญหลังและขวัญไหลให้ได้นุ่งผ้าไหมขวัญแอวเอาซุ้มแซวหีบกับเตา ขวัญเจ้าไปอย่าไปไกลให้เขาว่าขวัญอยู่บาแบกให้คำขวัญปากดำแบกให้เราตื่นหงเศร้าขวัญมาหาว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าหลงไปกำน้ำวางเมื่อยมังขวัญเจ้าไปนั่งเล่นสมพัวดอกกระยอม ขวัญเจ้าไปสมสู้หวังมาสู้อยู่เศร้าคำขวัญเจ้าไปน้ำมูสางสารให้อยู่ดง ขวัญเจ้าลงไปเล่นน้ำเขาพวกกะเลียงขวัญเจ้าไปอยู่เบื้องเมืองแก้วโมแก้ว ขวัญเจ้าไปแถวพุ่นเมืองผู้ซุนไส้งอนขวัญเจ้าไปเล่าทางทางคุณยาแว ขวัญเจ้าไปทางพุ่นหนองกระแสแสนยานแม่น้ำนานบอนสุดโทนาคน้ำเป็นเจ้ายาไป ขวัญเจ้าหลงไปทำน้องหานนั่งไอบอนผาแดงไหลคาตีมาพาพันว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญเจ้าไปพายคองจูมคำมะละแมงขวัญเจ้าไปแย่งเล่นเห็นแก้วหน่วยใส เจ้าอย่าได้สมอยู่นานโดนคือสีทนหลงทางขาดเขินผืนผ้าป่าตัวไว้มโนลาหนีจาก แสนลำบากป่วยไข่ไผ่พุ่นด้านเขา ขวัญนอเจ้าให้ผันเพนเว้นคืน ให้เจ้ามาสืบสร้างดอมมารดาให้เจ้ามาหักษาตนตัวเจ้าตาบต่อเขาเทียนราคาก็ขาเตือน อายุวันโนสุขังพลังมาเด้อคนเอ้ย
เด้อขวัญเอ้ย
ขวัญบ่ถือเลขไก่ขึ้นมาซะเด้อบาดเนี่ย ขวัญผ้าเก็บผ้าไข่ผ้ากล้วยไก่ขึ้นมาซะบาดเนี่ย พอดีสู้หมดจักเทียได้ปีนี้